โอ้โหเกียร์5ยาวๆฮะ คือผมเป็นคนที่ไม่ค่อยอยากจะลงเกียร์เท่าไหร่ฮะคือ ได้ drift เกียร์ไหน drift เกียร์นั้นไปเลยครับผม โอ้โหมาถึงตัวนี้ก็ 20,000 อย่างกับ tier 5นี่รถ tier 3นะครับ เฮ้ยมัน drift ดีเกิน ก็ในวันนี้นะครับท่านผู้ชม ผมก็จะมาทำการนะครับขายจูนครับเป็นจูนรถ Nissan Silvia S13 นะครับ หรือชื่อในเกมนะครับมีชื่อว่า Wellington นะครับ ก็รถคันนี้นะครับเป็นรถระดับที่3นะครับผมหรือว่า tier 3นั่นเองครับผม ก็เป็นรถที่ค่อนข้างจะแบบว่าโอเคเลยนะครับผมในเรื่องของการ drift ไม่ว่าเราจะเอาไปเล่นในโหมด XDS หรือโหมด drift ทั่วไปนี่ก็แบบว่าได้หมดนะครับ คือเป็นรถที่ตอบโจทย์เรื่อง drift เลยนะครับต้องบอกว่าเป็นรถที่แบบ คือรถเป็นรถที่คนแบบยอดนิยมเอามา drift กันมากๆเลยนะครับผมถ้าใครที่ชอบเล่นเกมรถ drift ก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะผมว่ารถคันนี้เป็นรถที่ค่อนข้างจะ drift ดีมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยววันนี้นะครับท่านผู้ชมผมก็จะมาทำการนะครับขายจูนนะครับผมนะ ก็เดี๋ยวผมจะเข้าไปขายเลยนะครับท่านผู้ชมครับแต่ก่อนอื่นนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูตัวรถก่อนนะครับผมว่ารถเนี่ยมันเป็นหน้าตายังไงนะครับท่านผู้ชมครับ นี่นะครับท่านผู้ชมนี่ก็จะเป็นตัวรถ Nissan Silvia S13 นะครับผม ไม่รู้ว่าผมเนี่ยอ่านชื่อถูกหรือเปล่านะครับชื่อรถของจริงนะ ชื่อในเกมก็ Wellington นะครับผมสำหรับคนที่อยากรู้นะครับว่ามันชื่ออะไรนะครับก็เป็นรถ tier 3นะครับผมหน้าตาจริงๆหน้าตามันไม่ใช่อย่างนี้นะครับ คืออันนี้ผมไปทำการนะครับผม ซื้อชุดแต่งมันมานะครับมันก็เลยหน้าตาแบบประหลาดอย่างนี้นะครับ ผมท่านผู้ชมสวยไหมครับ คือลายนี่ผมก็ไปซื้อมาในเวิร์กช็อปนะอันนี้ผมไม่ได้แต่งเอานะ หน้าตาก็จะมีประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมจะให้ดูตัวรถเดิมๆก่อนนะครับว่าหน้าตาเดิมๆมันเป็นยังไง เผื่อมีคนถามนะครับผมว่าเฮ้ยพี่ ตัวรถคันนี้เนี่ยหน้าตามันเป็นยังไงวะฮะทำไมหน้าตามันเหมือน มันเหมือนอะไรวะมันเหมือน 200S ใช่ไหมท่านผู้ชมเหมือนไหมท่านผู้ชมว่าเหมือนไหมด้านหน้าเนี่ยด้านหน้านี่คือไฟหน้า 200SX ชัดๆเลยครับ แต่คือมันเป็นการแปลงหน้าครับจริงๆหน้ามันไม่ใช่อย่างนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูหน้าเดิมๆนะครับ นี่ครับหน้าเดิมๆฮะ ท่านผู้ชมคุ้นไหม นี่ครับ ไฟหน้าที่เป็นเอกลักษณ์หรือไฟท้ายนี่ครับผม โคตรเอกลักษณ์เลยครับผม Silvia S13 เอาจริงๆชุดแต่งแบบอื่นก็สวยนะผมว่านะ แต่ถ้าใครที่แบบว่าเป็นสายแบบ แนว XDS นะครับก็จะใช้ชุดแต่งประมาณนี้ครับผมมันเท่มันหล่อครับผม อ๋อยังหล่อเลยครับ นะครับผมท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะไปขายจูนให้ท่านผู้ชมเลยนะครับสำหรับคนที่อยากจะได้นะครับอ๋อแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับท่านผู้ชมสำหรับคนที่ยังซื้อไม่เป็นนะครับหรือว่าสำหรับคนที่ยังค้นหาเซตจูน ที่ผมวางขายไม่เป็นนะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับในคลิปนี้ว่ามันขายยังไง อันดับแรกนะครับให้เรา เลื่อนด้านซ้ายเห็นไหมครับลูกศรสีฟ้าเลื่อนไปครับผมให้มันขึ้นคำว่าใหม่ครับผม นี่ครับผม แล้วมันก็จะขึ้นนะครับผมด้านซ้ายมือใครที่ลงขายล่าสุดมันก็จะอยู่บนสุดเลยนะครับ นี่ครับผมนะ นี่ครับผมเห็นไหมครับ CoNela เห็นไหมครับ อันนี้ผมก็วางขายไปแล้วนะแต่ไม่รู้ว่าใช่ชุดจูนอันนี้หรือเปล่าเดี๋ยวผมจะ วางขายใหม่อีกทีนึงนะครับเผื่อ มันไม่ขึ้น กดขายเลยชื่อ CoNela นะครับสำหรับคนที่ถามนะ โอเคนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็ได้ทำการวางขายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับคนที่อยากจะลองก็สามารถเข้าไปซื้อได้เลยนะครับชื่อ CoNela นะครับในเวิร์กช็อป โอเคนะครับท่านผู้ชมครับต่อไปครับเดี๋ยวผมจะไปดีให้ท่านผู้ชมดูนะครับผมว่ารถคันนี้มันดีไหมนะครับว่า ถ้าซื้อมามันจะคุ้มหรือเปล่ามันจะใช้ในระยะยาวๆได้ไหมอะไรประมาณนี้ครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะไปลอง drift ให้ท่านผู้ชมดูนะครับผมแต่ก่อนจะไปรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับผมขอคนละ1ไลค์พอแล้วนะครับ แค่คนละ1ไลค์นะครับผมสำหรับคนที่เข้ามาดูวันนี้เสียงเป็นอะไรวะเนี่ย <coughs> ขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับโอเคนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวยางที่ผมจะใช้ในการ drift จะเป็นยาง semi-slick นะครับเป็นยางระดับสูงสุดเลยนะครับเส้นละ 2,500 โคตรแพงครับผมโอ้โหคือ drift ทีนี่ประมาณ2ตาหมดแล้วประมาณนั่นแหละ โอเคนะครับท่านผู้ชมครับด่านแรกที่ผมจะมา drift นะครับจะเป็นด่าน parking ด่านที่4นะครับท่านผู้ชมมาเดี๋ยวเรามาดูกันครับผมว่าเซตจูนที่ผมได้ทำการจูนมามันจะ drift ได้ คะแนนเกิน 25,000 หรือเปล่านะครับ แต่รู้สึกว่าตั้งแต่เกมอัปเดตมาช่วงหลังๆรู้สึกว่าเกมจะกระตุกมากเลยครับ คุณผู้ชมเป็นหรือเปล่าถ้าคุณผู้ชมเป็นก็ช่วยคอมเมนต์ให้ผมรู้หน่อยนะครับ ว่าผมไม่ได้เป็นคนเดียวครับ คือไม่ว่าจะปรับภาพกากสักแค่ไหนแม่งก็ยังกระตุกอยู่ดีไม่รู้ว่ามันเป็นหาเหวอะไรของมัน โอ้รู้สึกว่าผมจะทำความเร็วได้ไม่ดีเลย อีกอย่างคือผมเล่นไม่ค่อยถนัดเลยคุณผู้ชมโอ้โห จริงๆมาถึงตรงนี้ผมควรจะได้ 12,000 13,000 แล้วนะ รู้สึกว่าเกมมันจะกระตุกไปนิดนึงนะครับ14,000โค้งนี้เฮ้ยอย่าหลุดอย่าหลุดเกือบหลุดโอ้โหดีนะผมถอนเกียร์ลงทัน เอ้ยแต่ก็ยังได้อยู่นะครับ ยังได้ คือผมจะบอกท่านผู้ชมว่ารถคันนี้ผมที่ผม set up ไว้เนี่ย คือวิ่ง0ถึง100เนี่ยจะอยู่ที่3วินะครับผมไม่ใช่3.3 วินาที โอ้โหดูผู้ชมดูได้ 26,000 นะครับท่านผู้ชม อันนี้คือผมไม่ได้ตั้งใจเล่นนะครับ แล้วคิดดูถ้าผมตั้งใจเล่นนี่อาจจะถึง 30,000 ได้นะครับมาท่านผู้ชมด่านต่อมาครับจะเป็นด่านSpring Stone ด่านที่8นะครับ เรียกได้ว่าเป็นด่านเก็บตังค์ที่ดีเลยนะครับด่านนี้ใครที่ถามหาว่าเฮ้ยพี่ ด่านเก็บตังค์ไหนที่ด่านไหนด่านที่มันเก็บตังค์ดีๆก็ผมแนะนำว่าด่านนี้เลยครับ โอ้โหแต่ทำไมช่วงนี้รู้สึกว่ามันจะกระตุกซะเหลือเกิน ถ้าภาพมันกระตุกขอไปท่านผู้ชมด้วยนะครับรู้สึกว่าช่วงนี้โปรแกรมมันจะรวนๆยังไงไม่รู้อะ แล้วเสียงก็ไม่ตรงด้วยนะเสียงแม่งก็เพี้ยนไปมั่วเลย โอ้โหเกียร์5ยาวๆฮะ คือผมเป็นคนที่ไม่ค่อยอยากจะลงเกียร์เท่าไหร่ฮะคือ ได้ดีเกียร์ไหนดีเกียร์นั้นไปเลยครับผม โอ้โหมาถึงตัวนี้ก็ 20,000 อย่างกับ tier 5นี่รถ tier 3นะครับ เฮ้ยมันดีดีเกิน อันนี้คือผมเล่นไปพูดไปนะครับผมปกติแล้วผมจะแบบนั่งเล่นเงียบๆขึมๆนะครับ <laughs> คือมันจะเล่นได้ดีกว่านะครับอันนี้คือผมเล่นไปพูดไปแล้วมันจะค่อนข้างจะเสียสมาธิโอ้โห มันเป็นอะไรเนี่ยมันทำไมมันกระตุกจังนะครับ คือไอ้ที่ผมเล่นอยู่นี่มันไม่กระตุกนะครับแต่ภาพที่ท่านผู้ชมเห็นนะมันกระตุก ผมก็ไม่รู้ว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ คือโปรแกรมค่อนข้างจะมีปัญหาต้องขอโทษขออภัยท่านผู้ชมจริงๆนะครับ โอ้โหได้ R1 ไหมเนี่ยมันกระตุกขนาดนี้ แม่เล่นไม่ดีโคตรกระตุกอย่างเดียว โอ้ยได้แน่นอนครับ R1 ครับ นี่ครับผมรถ tier 3นะครับโอ้โห drift ดีมากโอ้โหถ้าตั้งใจเล่นดีๆนี่ได้เยอะเลยนะครับ โอ้โหได้ 44,000 ครับ คือเอาจริงๆถ้าตั้งใจเล่นนะครับอาจจะได้เยอะกว่านี้นะครับอาจจะได้ 46,000 45,000 46,000 เลยนะครับ หรือเผลอๆอาจจะเยอะมากกว่านั้นอีกนะครับคุณผู้ชมคือเป็นรถ tier 3ที่ drift ดีมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมควรจะซื้อ มาครับท่านผู้ชม โอ้โหเสียงรถ โอเคท่านผู้ชมด่านต่อมานะครับก็จะเป็นด่าน Airfield ด่านที่7หรือที่8โอ้โหมันเป็นอะไรโปรแกรมวันนี้รู้สึกว่าโปรแกรมจะมีปัญหานะครับท่านผู้ชมขออภัยด้วยนะครับ กระตุกมากเลยครับ ไม่ไอโทรศัพท์ที่ผมเล่นไม่กระตุกนะแต่โปรแกรมที่อัดอยู่ตอนนี้มันกระตุกแม่งชิบหายเลยครับท่านผู้ชม ไม่รู้มันเป็นหาเหวอะไรนะครับขออภัยท่านผู้ชมด้วยจริงๆครับ โอ้โหทำให้ผมเสียสมาธิในการดริฟมากๆเลยครับ ไม่เป็นไรครับผมยังจะเล่นต่อไปนะครับ คือถ้าเสียงออกมาไม่ตรงต้องขออภัยท่านผู้ชมจริงๆด้วยนะครับท่านผู้ชมคือแบบ โอ้โหวันนี้มีปัญหาจริงๆ โอ้โหดริฟได้ไม่ดีเลย เสียสมาธิแล้วผม ปกติผมจะดริฟดีกว่านี้นะครับ อ๋อช่างมันเถอะครับไม่เป็นไรฮะยังไงเราก็จะเล่นต่อ ขอแค่ได้มาเล่นให้ท่านผู้ชมดู ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม ผมก็จะเล่น ยาวๆไปครับโค้งนี้ พยายามทำให้รถมันวิ่งเร็วๆนะครับมันจะรีดได้คะแนนเยอะนะครับ เราพยายามทำให้ภารกิจที่ด้านบนเห็นไหมครับมันขึ้นบ่อยๆนะครับ แล้วเราจะได้เปอร์เซ็นต์คะแนนได้คะแนนเยอะขึ้นกว่าเดิม ถามว่าทำไมมันขึ้นได้เยอะกว่าเดิมเพราะว่ามันจะบวกเพิ่มนะครับเห็นไหมครับมันจะขึ้นทีละ100ทีละ50ทีละ200 300แล้วแต่ ความสามารถในการดริฟของเราเลยนะครับถ้าเราดริฟดีมันก็ขึ้นเยอะนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะได้คะแนน R1 หรือเปล่าสำหรับด่านนี้ แต่ก็ใกล้แล้วนะ เฮ้ยมันเอาเรื่องนะครับ R1 ครับ แม่ต้องขอโทษขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะคือวันนี้นะครับ รู้สึกว่าภาพมันจะกระตุกมากๆเลยครับไม่รู้ว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไร ก็ถ้าผมทำผิดพลาดประการใดหรือว่าท่านผู้ชมไม่เข้าใจอะไรก็ช่วยคอมเมนต์ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ผมด้วยนะครับผมจะมาตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับท่านผู้ชมครับ ก็ใครที่ชื่นชอบนะผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอตัวขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วนะครับผมสวัสดีครับ